สวัสดีครับ พบร้านปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ วันนี้เราจะพามานะครับ ดูวิธีการปลูกครับต้นลำไยคริสตัลนะครับ อันนี้เป็นม่วงจัมโบ้นะครับ ครับลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้นะครับ เราจะพามาแนะวิธีการปลูกนะครับ แล้วก็เทคนิคนะครับ ทำให้ต้นมันโตเร็วนะครับ แล้วก็มี ทรงพุ่มนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก่อนปลูกเนี่ยเราต้องมาเตรียมดินไว้ก่อนนะครับ ซึ่งนี้ผมได้เตรียมดินไว้ประมาณ 15 วันก็คือ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ ดินที่เราใช้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นดินผสมแกลบนะครับ ดินผสมแกลบรองปุ๋ยนะครับตอนนี้ผมรองขี้วัวนะครับต้นนี้ก็ประมาณ 1 กำมือได้นะครับรองข้างล่างผสมมาไว้นะครับนี่เตรียมดินนะครับดูจนแกลบนะครับเปลี่ยนสีนะครับจากนั้นนะครับถ้าเราเตรียมดินนะครับอย่างน้อยเราขุดต้องให้ได้50 คูณ 50นะครับ เพื่อให้ดินเนี่ยมันร่วนซุยรากที่ออกมาเนี่ยเดินได้ดีนะครับ นะครับเวลาเราหมักดินได้เสร็จเวลาเราปลูกเราก็มาขุดนะครับนะครับขุดเฉพาะ หลุมขนาดที่เราจะปลูกนะครับ นะครับ เจาะหลุมประมาณนี้ส่วนต้นลำไยคริสตัลที่เราม่วงจัมโบ้นะครับ ถุงที่เราเพาะเนี่ยจะถุงเบอร์ขนาดนี้นะครับ เป็นถุงดินผสมแกลบนะครับคือดินที่เราปลูกกับดินที่เราชำเนี่ย นะครับ ใกล้กันนะครับ ไม่ต้องกรีดถุงก็ได้นะครับ ครับ อัดดินนะครับ ไปนะครับดึงขึ้นมา นะครับ สังเกตนะครับรากไฟกำลังเดินนะครับ วางลง นะครับ ดูให้พยายาม ขอบจะให้สูงกว่าดินเดิมนะครับ นะครับทำลงไปนะครับแล้วก็ดินเนี่ยครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ อัดลงไป อัดลงไป ต้นลำไยคริสตัลเนี่ยจะชอบน้ำนิดนึงนะครับ จะชอบลักษณะน้ำค่อนข้างจะ เยอะนิดนึงนะครับ ชอบความชื้นนะครับ ปลูกเสร็จนะครับ เราให้น้ำราก ก็จะขยายนะครับในพื้นที่ที่เราทำเป็นดินร่วนเอาไว้นะครับทำให้การเติบโตเนี่ยจะเร็ว บางคนไปปลูกขุดหลุมเล็กรากออกมาเจอดินแข็งเนี่ย รากจะไม่ค่อยทำงานนะครับรากจะไม่ค่อยเจริญเติบโตดังนั้นเวลารากอยู่ในดินที่ นิ่มนะครับอย่างนี้นะครับรากจะโตเร็วทำให้ลำต้นเนี่ยค่อนข้างจะขยายตัวได้เร็วนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปหลังปลูกเสร็จเราก็ต้องมาทำบังร่มนะครับผมจะพาไปให้ดูนะครับ นะครับ ปลูกเสร็จนะครับ ลำไยคริสตัลเนี่ยช่วงแรกเนี่ยจะไม่ชอบแดดจัดนะครับนี่ครับปลูกเสร็จนี่ผมปลูกไว้ข้างคูน้ำนะครับเพราะว่า ลักษณะของลำไยเนี่ยจะชอบ น้ำค่อนข้างจะเยอะนะครับ นี่ปลูกร่วมกับ ทุเรียนนะครับ เนี่ยครับปลูกเสร็จเราต้องใช้ทางมะพร้าวนะครับ หรือว่าสแลนดำนะครับ ในการ กรองแสงบังแสงนะครับ ไม่แนะนำให้ทึบเกินไปนะครับ เราต้องให้เขาโดนแสงบ้างนะครับ ถ้าเราไม่ทำที่บังร่มนะครับ ใบก็จะ ไหม้นะครับ ใบก็จะ ไหม้แดดนะครับ ครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ต้นเล็กใบเหลือง อันนี้คือเราเอามาเลี้ยงแดดตั้งแต่เล็กนะครับ ดังนั้นเวลาปลูกเนี่ยจะไม่ต้องทำร่มเลยนะครับ นี่ก็จะแตกยอดในแดดได้เลยนะครับ ต้นเขาจะเล็กกว่าที่อยู่ เราเลี้ยง ในโรงเรือนนะครับ อันนี้ครับต้องทำร่มมาไว้นะครับ นะครับ อันนี้เราปลูกลงดินนะครับลักษณะการปลูกลงดิน เดี๋ยวจะพาไปดูการปลูกในท่อนะครับ นะครับ ลักษณะการปลูกในท่อนะครับ ปลูกในท่อนะครับ แล้วก็เหมือนที่ผมบอกคือเราทำเทคนิคให้ต้นเป็นทรงพุ่มนะครับ นะครับ แขนงนะครับ ต้นที่เราทำเอาไว้นะครับ ขึ้นมานะครับ ยอด ก็ตั้งโด่ขึ้นแล้วนะครับ โดยวิธีการโน้มนะครับเหมือนที่ผมบอกเราโน้มไปเพื่อให้แตกทรงพุ่มนะครับ จะมีกิ่งตั้งแต่ด้านล่าง ส่วนในท่อนะครับ ที่เราใช้เนี่ยจะมี2ลักษณะนะครับ คือ1ปิดก้น กับ2ปล่อยก้นนะครับ ปิดก้นเนี่ยเรา ทำไว้เพื่อขนย้ายนะครับ เมื่อต้นเริ่มให้ผลผลิต เราสามารถขนย้ายที่จะไปปลูกที่อื่นได้นะครับ ส่วนไอ้ลักษณะท่อที่เราเปิดก้นนะครับ เราก็จะปลูกไว้ลักษณะนั้นเลยนะครับ ดินที่ใช้ในการผสมก็จะมีแกลบนะครับ แกลบดิบ ดินร่วนนะครับ แล้วก็จะเป็นเปลือกมะพร้าวนะครับ เปลือกมะพร้าวจะใช้คลุมบนนิดนึงนะเพื่อ ป้องกันความชื้นนะครับ ขนาดไม้ที่อยู่ในท่อต้นนี้ที่ผมปลูกเอาไว้ เป็น ลูกละมุดนะครับ อันนี้จะเป็นสาลี่ยักษ์นะครับ ลูกใหญ่อันนี้ให้ผลผลิตมา 2-3 รุ่นแล้วนะครับ ก็คือไม้ที่ปลูกในท่อเนี่ย ให้ผลผลิตนะครับ นี่ครับ นี่เราปล่อยเราปล่อยข้างล่างนะครับ ปล่อยให้รากลงข้างล่างครับลำไยคริสตัลก็เหมือนกันนะครับแต่เป็นต้นใหญ่นิดนึงนะครับ แต่เราสามารถบังคับได้นะครับ โดยการตัดแต่งกิ่งนะครับ ครับเรามาดูนะครับ ปลูกในท่อนะครับ เหมือนที่ผมบอกคือดินนะครับ เราก็ใช้นะครับ ดินแล้วก็แกลบดิบนะครับ ผสมนะครับ มีต้นข้าว ดินดีนะครับ ไม่มีความเป็นกรดเป็นด่างนะครับ แล้วเราจะใช้เปลือกมะพร้าวนะครับ คลุมนะครับ เพื่อให้มีความชื้นอีกชั้นหนึ่งนะครับ ด้านเดียวกันครับ เตรียมดินไว้นะครับ ประมาณ 15 วันนะครับถ้ามีเวลาเยอะนะครับ เราต้องเตรียมดินไว้สักเดือนหนึ่งนะครับ ถึงก็เราเจาะหลุมนะครับ ส่วนต้นลำไยม่วงจัมโบ้ก็คือนี่ครับลักษณะถุง เดี๋ยวผมบอกเราไม่ต้องเป็นต้องกรีดนะครับ เปิดก้น อัดดินให้แน่น เปิดก้น นะครับ เราก็จะเจอพวกรากนะครับ นี่ครับ ราก วางลงไปนะครับ นี่ครับอัดดินนะครับ เราใช้ดินนะครับตัวนี้นะครับที่เรา เวลาเราเตรียมดินเราต้องทำให้สูงขึ้นมานะครับ เพื่อดินนั้นจะได้ยุบลงไปนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ไม่ต้องทำให้มันสูงนะครับ ไว้สำหรับให้น้ำไหลลงได้สะดวกนะครับ ทีนี้ด้านข้างสูงเอาไว้นะครับ ตรงกลางเป็นหลุมนิดนึงนะครับ เพื่อเวลาเราให้น้ำเนี่ยน้ำก็จะ ได้ลงอย่างเต็มที่นะครับ แต่ดินตัวนี้ก็จะมีการยุบอีกนะครับ เพราะว่าตอนแรกเราทำเนี่ยต้องให้สูงขึ้นมานะครับ สูงกว่าขอบนะครับ เพื่อดินจะอัดลงไปแน่นนะครับ อันนี้คือเราปลูกในท่อนะครับ ท่อตัวนี้นะครับ เรา มีก้นรองนะครับ เพื่อที่เราจะ ต้นใหญ่เราดูแลง่ายนะครับ ในท่อพอต้นใหญ่เราก็เคลื่อนย้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูการปลูกแบบ หนึ่งนะครับ นะครับ อันนี้ก็ปลูกในท่อเหมือนกันนะครับ ท่อเล็กแต่เราปล่อยนะครับ ปล่อยด้านล่างนะครับ ปล่อยก้นด้านล่าง ครับ เพื่อให้รากเนี่ยลงในดินนะครับ เนี่ยครับ นะปล่อยรากลงในดินนะครับ อันนี้เราปลูกในล้อซีเมนต์นะครับอย่าล้อซีเมนต์นะครับล้อยางรถยนต์นะครับ อันนี้ในท่อซีเมนต์นี้ยางรถยนต์นะครับ ตอนนี้เป็นไม้เลี้ยงแดดนะครับ เราปลูกแดดได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ผลไม้หลากหลายครับปลูกไว้ในล้อรถยนต์ก็ให้ผลผลิตนะครับ อยู่ที่การตัดแต่งนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ไม้ เลี้ยงร่มแล้วพอโดนแดดเยอะเนี่ย ขอบใบก็จะแห้งนะครับ นี่เดี๋ยวต้องมาทำร่มนะครับตอนนี้ นะครับ นี่ปลูกในท่อ เสร็จแล้วเรามาปลูกในล้อรถนะครับ ตอนนี้เหมือนกันนะครับ เข้าสู่เทคนิคการทำนะครับ ให้เป็นทรงพุ่มนะครับ นี่ครับอันนี้เราดึงขึ้นแล้วนะครับ ยอดเดิมก็ ขึ้นอยู่นะครับต่อไปเราก็จะให้เป็นพุ่มตั้งแต่เล็กเลยนะครับ การจัดการง่ายนะครับผม นะครับ อันนี้เราปลูกลักษณะในล้อรถยนต์นะครับ แล้วก็แต่งทรงพุ่มนะครับ กับไม้ที่ปลูกในล้อรถนะครับ หลากหลายนะครับ การให้ผลผลิต นะครับ อยู่ที่การจัดการนะครับ ล้อรถยนต์เนี่ยจะมีรากนะครับ ลงในดินได้เลย ส่วนเป็นท่อซีเมนต์เนี่ยขึ้นอยู่กับเราจัดการนะครับ ว่าเราจะให้ รากลงดินหรือ สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ พามาดูนะครับ วิธีการปลูกลำไยคริสตัลในลักษณะ พื้นที่ต่างๆนะครับ แต่แนะนำนะครับว่าลำไยเนี่ยจะชอบน้ำนะครับ ชอบน้ำค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ การดูแลจัดการก็เหมือนทั่วไปนะครับ ช่วงปลูกแรกเนี่ยอย่าให้โดนแดด เผาเยอะนะครับ เพราะใบก็จะแห้งจะไหม้นะครับ อันนี้ก็คือเข้าต้นนี้ก็คือเข้าสู่เทคนิคนะครับ การทำให้แตกทรงพุ่มนะครับ เดี๋ยวต้นนี้ขึ้นมานะครับ เราก็จะดึง อีกนะครับ ดึงเพื่อให้แตกแขนงอีกนะครับ ก็ต้นหนึ่งก็จะให้มีทรงพุ่มเยอะ แล้วก็จะตัดแต่งปลายกิ่งปลายยอดไม่ให้สูงนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ พามาดูเทคนิคการปลูกและการจัดการต้นลำไยคริสตัลตั้งแต่ต้นเล็กนะครับ นี่ที่ปลูกไว้จะเป็นม่วงจัมโบ้นะครับผม ครับผมสวัสดีครับ